إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการยาตีมรับอรุณทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาพบเจอกันได้มีโอกาสได้มาฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านั่นก็คือเรื่องราวของศาสนานั่นเองพี่น้องครับเพราะการฟังเรื่องศาสนาการเรียนศาสนานั้นจะทำให้เราปลอดภัย จากอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นความวุ่นวายฟิตนะห์ นะและแน่นอนนะครับเราก็จะรู้เท่าทันนะการหลอกลวงของมารร้ายชัยฏอนด้วยนะครับเพราะหลายๆคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ไม่สนใจในการเรียนศาสนาเมื่อไม่สนใจแล้วแน่นอน วิธีการจะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์วิธีที่จะทำอย่างไรให้อัลลอฮ์ทรงเมตตานะ ไม่รู้ ทำไม่เป็น นะคราวนี้พอเวลาเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วพี่น้องครับเราจะมาบอกได้ไหมว่า โอ้ ยาอัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ฉันเนี่ยที่ทำผิดไปเนี่ยเพราะฉันไม่รู้ในเรื่องศาสนา เราก็อาจจะเคยได้ยินว่า มันก็มีนะข้อผ่อนผันตรงนี้ที่ว่าอัลลอฮ์จะไม่เอาโทษนะ คนที่ผิดพลาดนะครับคนที่หลงลืมอันนี้เป็นหะดีษเลย นะแต่พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับการไม่รู้นะมันมีสองประเภทใหญ่ๆ การไม่รู้โดยที่ความรู้มาไม่ถึง เช่นย้อนไปเมื่อสมัยก่อนพี่น้อง นะ10 20ไม่ใช่20เลยสัก30ปีที่แล้วรุ่นย่อฉันรุ่นโตกีโตวังเราเนี่ย คนที่จะมีโอกาสไปเรียนศาสนากันที่ต่างประเทศมีน้อย บางคนน่ะไปอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องแต่ไม่ได้เรียนนะไปเหยียบ ไปเย็บหมวก <laughs> บางคนไปทำธุรกิจ พอกลับมา เมืองไทยคนที่เป็นชาวบ้านก็เข้าใจว่าอ๋อไปเรียนศาสนาจริงๆแล้วไปทำธุรกิจไปเย็บหมวกขาย แล้วก็เอาความรู้ที่ไม่ได้มาจากที่นู่นหรอกพี่น้องก็ไปเอาความรู้ที่เคยเรียนในหนังสือเก่าๆมาแล้วก็เอามาสอนปรากฏว่า มันก็มีข้อผิดพลาด นะ เนื่องจากข้อจำกัดของการเรียนรู้ตรงนี้อันเนี้ยพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้อภัย แต่อีกมุมหนึ่งที่จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ก็กรณีที่ความรู้เนี่ยมาถึงเราแล้ว เนี่ยพี่น้องเปิดทีวีนะเลือกได้นี่มีเป็นร้อยช่องดาวเทียมใช่ไหม แต่พี่น้องเลือกไปดูช่องที่มันเป็นเรื่อง บันเทิงเป็นเรื่องเพลงเป็นเรื่องละครเป็นเรื่องซีรีส์ ว่ากันไป มีช่องที่สอนศาสนาอันนี้ไม่ฟัง วิทยุที่มีพูดเรื่องศาสนาไม่ฟัง ไปฟังเรื่องเพลง บรรยายศาสนามี YouTube มี นะ แต่ไปดูอย่างอื่นหมดเลย นะถามว่ามีไหมโอกาสที่จะเรียนศาสนามีแต่ ไม่เอาเองพี่น้องเมื่อไม่เอาเองเนี่ยจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ แต่เรานี่แหละต้องโทษตัวเรานี่แหละทำไมเราปิดหูปิดตาเราล่ะ ทำไมเราทำเป็นไม่สนใจล่ะ ทั้งที่ เราสามารถจะหาความรู้ในเรื่องดุนยาได้ พี่น้องถ้าเราไม่รู้ว่าอเมริกาอยู่ที่ไหนรัฐตรงนี้ชื่ออะไรเราพิมพ์เนาะ เดี๋ยวนี้ไปไม่ถูกเนี่ยพี่น้องสมมุติเขาให้ซอยมา พื้นที่มาเนี่ยเราไปไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวนี้พิมพ์ใน Google เนี่ยขึ้นเป็นที่อยู่กดแผนที่พาไปเลย เดี๋ยวนี้คนที่ขับรถเนี่ยพี่น้องครับ ถ้ารู้พิกัดเนี่ย แล้วก็มีเครื่องมือเนี่ยนะหรือมีโทรศัพท์มีอะไรเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตเนี่ย กดปั๊บก็ไปถึงได้ วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลแถวสีลมเนี่ย บางรัก ถามว่าเคยไปไหมไม่เคยเลยแล้วไม่รู้เลยอยู่ไหนแต่ทำไมขับไปรถไปถูกล่ะเนี่ยโทรศัพท์ ก็บอกให้เลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่พาไป ใช่ไหม แต่คนสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องอาจจะหลงแล้วหลงอีกนะ แวะจอดถามไปเรื่อยเดี๋ยวถามวินเผลอต้องจ้างวินให้นำเข้าไปอีก เพราะข้อจำกัดมันมี ดังนั้นทุกวันนี้เนี่ยจะอ้างว่าไม่รู้ศาสนาเนี่ยพูดยากพี่น้องนะพูดยากเพราะอะไรล่ะเพราะความรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะเข้าถึง อยู่ในโทรศัพท์อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ทีวีอยู่ในบ้านของพี่น้องแหละ นะไม่ต้องให้ฉันเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเดินทางเข้าไปถึงบ้านเลยเนี่ยเอาความรู้ตรงเนี้ยที่ฉันสอนอยู่ที่สถานีเนี่ยนะ ไปสู่พี่น้องที่รับชมอยู่ที่บ้านได้เลยนะก็ฝากพี่น้องด้วยว่า เรื่องของการเรียนศาสนาตอนเนี้ย นะถือว่า มันเป็นเรื่องง่ายแล้ว นะจะอ้างว่าไม่รู้ไม่สนใจเนี่ย อันนี้มันพูดยากนะครับ คราวนี้เราคุยกันเรื่องของวิธีการละหมาดญะนาซะห์ละนะก็คือตอนที่7นะมาเข้าสู่เรื่องของการละหมาดละ การละหมาดให้กับผู้ตายนะเราเรียกว่าละหมาดญะนาซะห์ พี่น้องใช้ภาษาอาหรับเนี่ยต้องแม่นหน่อยนะ ญะมาอะห์ ละหมาดญะมาอะห์แปลว่าอะไร แปลว่าละหมาดรวมกันมีอิหม่ามแล้วก็มี มะมูม ละหมาดจุมุอะห์ จุมุอะห์แปลว่าละหมาดวันศุกร์ เป็นรูปแบบญะมาอะห์ <laughs> คือละหมาดวันศุกร์เนี่ยจะเป็นไม่ได้ทำต่างคนต่างทำคือมีอิหมัมแล้วก็มีมะมูมเป็นรูปแบบญะมาอะห์แต่เรียกชื่อว่าละหมาดจุมุอะห์ ก็คือละหมาดวันศุกร์ ละหมาดญะนาซะห์ก็คือละหมาดให้กับผู้ตาย แต่วิธีการจะต่างกันพอพูดถึงละหมาดพี่น้อง พอพูดถึงละหมาดเนี่ย ทุกคนก็จะนึกเลยว่าอ๋อก็ต้องมียืนมีรุกัวมีอิอติดาน มีอิอติดานมี สุญูดมีนั่งระหว่างสองสุญูดมีการนั่งอ่านตะชะฮุด นะ อันนี้คือละหมาดในรูปแบบปกติ แต่ถ้าละหมาด ญะนาซะห์เนี่ยจะไม่เรียกเป็นรอกะอะห์ คำว่ารอกะอะห์นี่ก็มาจากคำว่ารุกัวนั่นแหละพี่น้องหนึ่งรอกะอะห์ก็จะมีหนึ่งรุกัวถูกปะ หนึ่งรอกะอะห์เนี่ยเพราะรุกัวต่อหนึ่งครั้งเนี่ย ก็คือต่อหนึ่งรอกะอะห์แต่ถ้าสุญูดเนี่ยสองครั้งไง หนึ่งรอกะอะห์หนึ่งเนี่ยมีสุญูดสองครั้ง ขาดไม่ได้นะต้องครบสองครั้ง เราก็จะเรียกรอกะอะห์ก็คือเป็นเซตของมันเลย แต่ทำไมละหมาดญะนาซะห์เนี่ยเราไม่เรียกเป็นรอกะอะห์เพราะมันมีรุกัวพี่น้องไม่มีรุกัวไม่มีสุญูด เป็นเพียงแค่การยืนแล้วก็ตักเบร สี่ครั้ง ตักเบรสี่ครั้งแล้วก็ในแต่ละตักบีรเนี่ยหรือว่าตักเบรเนี่ยนะอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยก็จะมีคำอ่าน มีการอ่าน นะครับหลังจากนั้นก็ให้สลามเพราะมะยัดเนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่น้อง มะยัดเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าแล้วจะไปรุกัวไปสุญูดได้ไงถ้าไปรุกัวไปสุญูดมันก็เหมือนกับการที่เราไป อะไรนะไปขับเคารพสักการะสิ ใช่ไหมแต่นี่คือการขอพรให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตดังนั้นการละหมาดญะนาซะห์เนี่ยจึงไม่มีรุกัวไม่มีสุญูดนะครับก็คือเราจะเรียกว่าสี่ตักบีรนะซึ่งอันนี้พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายก็เคยมีเรื่องมาแล้วนะ คือคนประมาทแล้วก็ไม่เป็น ไปละหมาดโดยที่อะไรพี่น้อง มีรุกัวซะด้วยลืมพลาดไง <laughs> ลงไปรุกัวละหมาดในละหมาดญะนาซะห์ นะซึ่งพี่น้องอันนี้ต้องเตือนนะว่าไม่ได้นะ คราวนี้มาดูฮุกกลมก่อน ฮุกกลมของการละหมาดญะนาซะห์เนี่ย คือ เป็นมติเอกฉันท์เลยนะครับว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์ เป็นฟัรดูกิฟายะห์ ฟัรดูว่าแปลว่าเป็นเรื่องจำเป็นกิฟายะห์หมายถึง บังคับ นะครับไม่ใช่รายบุคคล แต่บังคับเป็นหมู่คณะ เป็นกลุ่มคณะ มีคนหนึ่งคนใดในหมู่เก็มของเราในชุมชนของเราไปปฏิบัติจัดการเหมือนเป็นตัวแทน นะทำการละหมาดญะนาซะห์2 คน 3 คน 4 คน ถือว่าพ้นทั้งหมด สะกอตออะลันบากี ที่เหลือทั้งหมดก็ถือว่าพ้นบาปไป นะมีคนทำแทนเราแล้ว แต่ปรากฏว่า มัยยัดถูกวางอยู่อย่างนั้นแหละพี่น้อง นะไม่มีใครไปอาบน้ำไม่มีใครไปกะฝันไม่มีใครไปละหมาดไม่มีใครไปขุดหลุมฝัง บาปกันทั้งหมดเลย นะบาปกัน ทั้งหมดเลยแต่คนจะโดนหนักที่สุดก็คนเป็นตัวอิหมัมนะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำนะแล้วก็ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิด ต่อมาพี่น้องครับ หลักฐานตรงนี้ก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เคยใช้ให้ปฏิบัติและก็บรรดามุสลิมก็ได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เพราะว่าแน่นอนว่า ในยุคของท่านนบีก็มีคนเสียชีวิต ไม่ใช่ว่าในสมัยท่านนบีเนี่ยไม่มีใครตายเลยพี่น้องมาตายกันยุคเราเนี่ยไม่ใช่ นะแต่คำถามว่าการตายในยุคนบีกับการตายในยุคสมัยเราเนี่ย พิธีกรรมต่างๆการกระทำต่างๆนั้นเหมือนกับสมัยท่านนบีเปล่า บางทีเนี่ยพี่น้องไปละหมาดญะนาซะห์นี่นานมากเลยคือตักเบสไม่นานหรอกละหมาดไม่นานหรอกแต่มีอะไรที่มันเสริมขึ้นมานะนานกว่า กลายเป็นว่าเราไปเพิ่มหรือเปล่า ไปเพิ่มเติมนะในสิ่งที่เป็นซุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านนบีหรือเปล่า ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ หลายๆอย่างเนี่ยเราก็จะถูกประดิษฐ์คำขึ้นมาว่า ในเรื่องอิบาดะห์เนี่ย ถ้าไม่มีคำสั่งนบีห้ามทำหรือเปล่าล่ะ สมมติมีคนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ หลังละหมาด นะจะเอาดอกไม้ไปโปรยในหลุมศพ จะไปอาดานในหลุมศพก่อนจะฝัง หรือจะเอามยัดเนี่ยตะวาฟรอบ อะไรรอบสุเราก่อน เราก็ไม่รู้นะอันนี้ฉันยกตัวอย่างเฉยๆนะ สมมติมีคนคิดว่าเนี่ยอย่าเพิ่งฝังย่อฉันนะแห่รอบ แบกมยัดเนี่ยแห่รอบ กูโบก่อน หรือแห่รอบสุเราสัก7 รอบ มีคำถามว่า นบีห้ามไหมล่ะมีข้อห้ามไหม ที่ฉันจะลงไปอาซานในหลุมเนี่ย ที่ฉันจะโยนเหรียญลงไปในหลุมไม่รู้ฉันก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เชือดแพะลงหลุม คำตอบก็คือว่าเราถามผิดเราต้องไปถามว่ามีแบบฉบับจากท่านนบีหรือไม่ เพราะเป็นเรื่องอิบาดะห์ พอเป็นเรื่องอิบาดะห์เนี่ยต้องถามว่ามีคำสั่งใช้ไหมอย่าถามว่ามีคำสั่งห้ามไหม เป็นอิบาดะห์ต้องถามว่ามีคำสั่งใช้ให้ทำไหมถ้าไม่มีคำสั่งใช้ให้ทำอย่าริทำห้ามทำพี่น้อง นะเพราะเรื่องอิบาดะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องหาคำสั่งใช้ เช่นเนี่ยละหมาดเนี่ยมีคำสั่งใช้ไหมละหมาดญะนาซะห์มีนี่ไงเดี๋ยวฉันจะบอกให้มีอะไรบ้างเนี่ยคำสั่งใช้ บางคนบอกฉันจะไปเอา จะเอาอะไร ในรอกอะห์ที่ในขอโทษทีในตักเบรที่4เนี่ยฉันจะอ่านซูเราะห์ลงไปอีก มีคำสั่งห้ามไหมไม่ใช่ต้องถามว่ามีคำสั่งใช้อ่านอะไรถึงจะปฏิบัติ นะต้องแยกเรื่องให้ถูกนะ เรื่องมุอามาละห์มีคำสั่งห้ามไหม เนี่ยถามได้ถ้าเป็นเรื่องมุอามาละห์เรื่องของธุรกิจการเงินการค้าขายเนี่ยมีคำสั่งห้ามไหมเรื่องอาหารการกิน มีคำสั่งห้ามไหม ถ้าไม่ห้ามก็คือกินได้ พื้นฐานเดิมก็คืออนุญาตไว้ก่อน จนกว่าจะเจอหลักฐานว่าห้าม เช่นเดียวกันกับตรงข้ามกับเรื่องอิบาดะห์พื้นฐานเดิมก็คือห้ามไว้ก่อนจนกว่าจะเจอหลักฐานใช้ให้กระทำ จนกว่าจะเจอหลักฐานใช้ให้กระทำถึงจะทำได้ นี่แหละคือกรอบที่ ปวงปาดนั้นได้วางเอาไว้จึงเป็นการรักษาระเบียบการปฏิบัติในเรื่องอิบาดะห์ให้มีความเข้มงวดให้ตรงตามแบบฉบับของท่านนบี ถ้าเอาคำสั่งบอกว่าในนบีห้ามไหมนะพี่น้องเอ้ย เละไปหมดแหละเราก็ใส่ยังไงก็ได้เพราะเราจะไม่เจอคำสั่งห้ามหรอก <laughs> เรื่องอิบาดะห์เนี่ยใช่ไหมก็เราก็จะใส่เข้าไปยังไงก็ได้ อย่างที่ฉันบอกเนี่ยจะละหมาดฟัรดู5เวลาเนี่ยพี่น้องเอาละหมาดซูรีเนี่ยละหมาดซูรีเนี่ยรอกะอะห์ที่3กับ4เนี่ยไม่มีการอ่านซูเราะห์แปลว่าอ่านฟาติฮะห์อย่างเดียวแล้วก็ลงรุกัวเลย ฟาติฮะห์อย่างเดียวรุกัวเลย แต่คนนี้บอกว่าฉันจะอ่านซูเราะห์ด้วย มีคำสั่งห้ามจากท่านนบีไหมล่ะ ปรากฏว่าไงพี่น้องไม่มีคำสั่งห้ามแต่นบีไม่ได้ทำเอาไว้ก็คือจบ เพราะนบีอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วก็ลงรุกัวเลยในรอกะอะห์ที่3กับ4เห็นไหม ต่อมา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอบูฮุรอยเราะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้นำชายที่ติดหนี้ นะ ได้นำละหมาดนะผู้ชายคนหนึ่งที่มีหนี้สิน ท่านจึงถามว่าเขาเหลืออะไรสำหรับหนี้ของเขาบ้างไหม ผู้ที่ แล้วก็มีคนที่มาเรียนกับท่านนบีมาบอกกับท่านนบีว่าแท้จริงเขา มีเงินเหลือเพื่อใช้ หนี้แล้วครับ คือมีหนี้นั่นแหละตอนที่ก่อนจะตายเนี่ยมีหนี้ และเขาก็มีเงินด้วย แต่อาจจะไอ้เงินนั้นยังไม่ได้ไปใช้หนี้ พอเสียชีวิตปั๊บ เงินจะกลายเป็นมรดกฉันบอกแล้วไง เงินจะกลายเป็นมรดกแต่ก่อนที่จะไปเป็นมรดกเนี่ยจะต้องจัดการธุระของคนเสียชีวิตก่อน ไม่ใช่เอาไปแบ่งก่อน เช่น ค่าใช้จ่ายของศพ ค่ากระฟันค่าขุดหลุม นะเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของ ผู้ที่เสียชีวิต หรือค่ารักษาโรงพยาบาลที่ต้องเอา มาหยัดออกมาเขาก็มีบินมาสิ ค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยเอาตรงนี้จ่าย นะ ส่วนทำบุญอันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่น้อง ทำบุญเนี่ยต้องเป็นเรื่องคนเป็นเขาไม่อยากเอาคนตายมาทำ นะบางคนบอกเนี่ยฉันคิดดีละ เงินมรดกเนี่ยฉันจะไปทำสุเหร่าเลย ไม่ได้พี่น้องต้องแบ่งก่อนแล้วใครอยากทำตรงไหนก็เนียดทำไป ต่อมา เสร็จแล้วถ้ามีหนี้สินเอาไปใช้หนี้ มีหนี้สินเอาไปใช้หนี้ จัดการธุระ ของคนที่เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็น มรดก ถึงจะเป็นมรดก ปรากฏว่าคนตายคนนั้นเนี่ยสตังมีแต่ไม่ไปทำฮัจญ์ นะไม่ไปทำฮัจญ์ เวลาประกาศก็ประกาศนายใช่ไหม ถ้าประกาศฮัจญีก็รู้ว่าเป็นไปทำฮัจญ์แล้วอันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะ ที่เราจะแยกได้ว่า ใครนั้น ไปทำฮัจญ์มายัง ก็จะใช้คำนำหน้าว่าฮัจญี อย่างฉันเนี่ยเป็นแล้วฮัจญีอับดุลลาตีฟนะแต่ไม่มีใครเรียกหรอกเรียกอาจารย์ไม่เรียกฮัจญี <laughs> นะ ก็ไปทำฮัจญ์มาแล้ว ก็เป็นฮัจญี แต่ถ้าคนที่ยังไม่ทำฮัจญ์ เขาก็จะเรียกเป็นคุณเป็นนายหว่ากันไป ปรากฏว่า มีสตังค์นะเป็นมรดกอยู่ ฮัจญ์ยังไม่ได้ไปทำ นั่นนะถือว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย ติดหนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ติดหนี้อยู่ ต้องหาคนไปทำฮัจญ์แทนเขา นะโดยการเงินส่วนหนึ่งของก่อนที่จะเป็นมรดกเนี่ย เอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายตรงนี้ในการที่จะ จ้าง นะคนไปทำฮัจญ์ แทน อันนี้ถือว่าต้องทำเลยนะ แต่ในกรณีที่คนคนนั้นไม่มีทรัพย์ตายในสภาพที่เป็นคนยากคนจน ไม่มีความสามารถทรัพย์ไม่มีก็ถือว่าอิบาดะห์ตรงนั้นน่ะถูก อะไรนะไม่ครบเงื่อนไข ไม่บังคับแก่เขา ไม่ได้หมายว่าคนตายทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำฮัจญ์แทนหมดนะไม่ใช่ ขึ้นอยู่ว่ามีทรัพย์เปล่า ถ้าตายในบัญชีมีอยู่ 2,000 พี่น้อง ไปตรวจดูแล้ว ของมีไม่ถึงหมื่นเนี่ยนะ ถามว่าจะไปให้ใครไปทำฮัจญ์ล่ะไม่ได้หรอก มันต้องมากกว่านั้น ใช่ไหมค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้ 200,000 กว่าแล้ว อันนี้ถึงหมายถึงคนไปนะแต่ถ้าเกิดให้คนไปทำแทนก็อาจจะอยู่ หลักหมื่นอัพขึ้นไปหลายหมื่นด้วยนะไม่ใช่หมื่นต้นๆนะหลายหมื่นด้วย อ่ะ ปรากฏว่า ชายคนนี้บอกว่าเขาเหลืออะไรบ้างเนี่ยถามไหมนบีถาม ก็มีคนมาบอกว่าเขาเนี่ยมีเงินเหลือที่จะใช้หนี้แล้วครับ ท่านก็ละหมาดให้ ถ้าหากไม่เหลือท่านก็กล่าวว่า ซอลลูอาลาซอฮิบิกุม พวกท่านจงละหมาดให้กับสหายของพวกท่านเถิดท่านนบีไม่ละหมาดให้เลยสำหรับคนที่มีหนี้สิน นะอันนี้ในช่วงแรกนะ ส่วน คุณค่าหรือฟอดีละห์ความประเสริฐของการละหมาดให้กับ ผู้ตายนั้น กลุ่มนักรายงานได้บันทึกจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันตะบิอะญะนาซะตัน วะศ็อลลาอะลัยฮา ฟะละฮูกิรอตุน ผู้ใดที่ ตามไปส่ง ตาบิอะญะนาซะตันวะศ็อลลาอะลัยฮา ตามไปส่ง และก็ละหมาดให้ จริงๆแล้วเนี่ย ขั้นตอนไปส่งฝังเนี่ยมันก็ต้องเสร็จจากการละหมาดก่อน ถูกปะ ละหมาดเสร็จแล้วก็ตามไปส่งมัยยิด ฟะละฮูกิรอตุนนบีบอกว่าบุคคลนั้นจะได้รางวัลเป็น กิรอต นะ สองกิรอตด้วยกัน วะมันตะบิอะฮาฮัตตายัฟรอกมินฮาละฮูกิรอตอน บุคคลใดที่ตามไปร่วม จนกระทั่ง อันนี้ขออนุญาตแปลใหม่นะ มันจะบิอาจนาซะตันวะศ็อลลาอะลัยฮาฟะละฮูกิรอน ใครที่ตามไปตามมัยยัดไปอันนี้ก็หมายถึงไปละหมาดนั่นแหละ สมมติมัยยัดเนี่ยเขาอยู่บ้านถูกป่ะ ก่อนที่เขาจะอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะแบกไปที่ สุเหร่าไปละหมาดที่สุเหร่าไอเราก็ตามไปตามมัยยัดไปไหนไปละหมาด ตามมัยยัดไปละหมาดเพราะจะละหมาดญะนาซะห์ได้เนี่ย ก็ต้องมี มัยยัดมีคนที่เสียชีวิตสิ ทำอย่างนี้ก็เป็นละหมาดกอเอฟ <laughs> ถูกป่ะตามมัยยัดไปตามไปละหมาด กับผลบุญการละหมาดนั่นแหละ อันนี้ได้1กิรอต แต่ว่ามันจะบิอาฮาฮัตตายุฟรอกมินฮาฟะละฮูกิรอตอน และใครที่อยู่ร่วมละหมาดเสร็จและก็อยู่จนกระทั่ง เสร็จสิ้นพิธีเลยก็คือฝังจบเลย คำว่าเสร็จพิธีหมายถึงว่ายันจนกระทั่งฝังเสร็จกบเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิรอตอนเขาจะได้ผลบุญเป็น2กิรอต อัสกอรุฮูมามิสลุอุฮุด ซึ่ง ขนาดเล็ก นะขนาดเล็กสุดเนี่ยของมัน กิรอตที่เล็กสุดนะ คือแต่ละกิรอตเนี่ยก็จะมีขนาดที่ แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับอะไรนะเนียดของแต่ละคนความการไปของแต่ละคนบางครั้ง การไปละหมาดญะนาซะห์ของบางคนเนี่ยไม่ได้ใกล้บ้านเนี่ยถูกป่ะ บางทีนู่นไปละหมาดนู่น แถวในเมืองเนี่ย อันนี้อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มผลบุญให้พิเศษทำไมล่ะ เพราะ ความพยายามความลำบากในการเดินทาง หมดน้ำมันใช่ไหม แต่ถ้าเป็นละหมาดใกล้ๆความพยายามก็จะน้อยลงมา แต่ให้รู้ว่าเธอว่าอัสกอรุฮูมามิสลูอุฮุด ขนาดเล็กที่สุดนะของกีรอตเนี่ยผลบุญของมันก็จะเท่ากับ ภูเขาอูฮุด ซึ่งภูเขาอูฮุดนี่ใหญ่มากใครไปทำ อุมเราะห์เนี่ยแล้วไปที่เมืองมะดีนะห์เขาจะพาไปเยี่ยมชม ภูเขาอูฮุดนะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ มีความพิเศษ นะ และก็มีขนาดใหญ่พอเราไปเห็นภูเขาอูฮุดเราก็ให้รู้เลยว่าทุกครั้งที่เราไปละหมาดญะนาซะห์เนี่ย นี่แหละเราแบกผลบุญเนี่ยกลับบ้านทุกวันเลยทุกครั้งเลย ซึ่งเอารถไปขนไม่หมดนะพี่น้องความที่ภูเขาเนี่ยมันใหญ่ขนาด เอาอาฮาดะฮูมามิสลุ อุฮุดิน หรือหนึ่งในสองนั้นเท่ากับเทือกเขาอูฮุด นะ นี่ก็คือเรื่องของผลบุญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะตอบแทนให้สำหรับคนที่ละหมาดนะไปละหมาดญะนาซะห์นะครับยังมีอีกหนึ่งฟอฎีละห์เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องในช่วงต่อไปแล้วก็ในช่วงต่อไปเนี่ยอาจารย์มารอแล้วนะครับอาจารย์บูบักจะได้มาพบกับพี่น้องด้วยนะ พักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาติดตามยาตีมรับอรุณในช่วงสุดท้ายครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.